เราเล่นโดรนกัน สิได้แล้ว ไปที่องฟ้าตรงนี้
FC TV
มาเร็วๆสิ บนมีโดรนด้วยนะ
เมื่อก่อนเราเคยเดินใช่ไหมคะน้องซี
เออแต่ม้ามันช้ากว่าเดิมอีกอะ ลงม้า
เธอวิวข้างบนสวยมากเลยนะคะ
เหรอนี่เอซีเห็นเมืองเต็มเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเรายังไม่เคยคิดจะมาแคมปิ้งบนภูเขานี้เลยนะ ว้าว ข้างบนนี้ไม่เคยมีใครแคมปิ้งแน่เลยค่ะเธอ
ก็เหมาะกับคนที่ชอบเล่นโดรนไง
เหมาะกับคนที่ชอบเล่นโดรนเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันนะคะ
นี่เลยอันนี้ไงเป็นโดรน
แต่ว่าเราอ่ะ ต้องทำแคมปิ้งแป๊บนึงก่อนแล้วค่อยไปเล่นนะคะ
เออนี่จับแล้วนี่สิวางตะเกียงตรงนี้ด้วย
น่ารักมากเลยค่ะ
เผื่อมืด
เอ๊ะวันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากเลยนะคะ
ใช่แต่มีนี่สิมีกระเป๋าใส่อาหารด้วย
โอ้เธอเตรียมพร้อมมากเลยค่ะ
แต่ไอซีอ่ะนี่มีมัดเมโล่ด้วย นี่อยู่นี่นะ
แม่โบเลือกมัดเมโล่มาแล้วค่ะ
แล้วก็ปิ้งอย่างเงี้ย
เธอกินมัสเมโล่เลยค่ะ
เธอเหมือนกัน
เออวันนี้เราจะกินอาหารกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ เรายังไม่ได้กินน้ำเลยมีน้ำด้วย
ใช่ค่ะ
กินน้ำด้วยสิ มีน้ำโค้กกับน้ำสปีด กินน้ำโค้กหรือน้ำสปีด เอาน้ำอะไร
ค่ะแม่โบกินน้ำโค้กค่ะ
ที่กินน้ำสปีด อ่าชื่นใจ เราเล่นโดรนกัน
เดี๋ยวนะคะต้องสอนแม่โบใหม่แล้วค่ะพอดีเราไม่ได้เล่นนานเราลืมแล้วค่ะ
เอาทำไมขึ้นไม่ได้ ขึ้นทำไมชนปกติชนจะขึ้นนี่
เออเราต้องทำพร้อมๆกันไม่ใช่เหรอเดี๋ยวมันจะมี ถ้าไม่พร้อมมันจะเกิดปัญหาไม่ใช่
เอ้ยสิได้แล้ว ไปที่องฟ้าตรงนี้
เราใช้การลากยังไงคะ
ให้ใช้ปุ่มเดิน
ใช้ปุ่มเดินใช่ไหมคะ ไปทางเดียวกันค่ะ เราไปทาง
อืม
ทางไหนดีคะ เราหมุนเป็นวงกลมก็ได้นะ
ติ๊งตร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 ง โอ้ มันปวดหัวไม่ดี
เราต้องขับโดรนตามกันมาค่ะน้องซี เจอบ้านตัวเองด้วยเหรอ
นั่นไงบ้านตัวเอง
เราเจอบ้านหลั นี้ค่ะน้องจี
แต่แต่ใช่เรามา
แต่ว่าเราไม่ควรลงไปนะเดี๋ยวจะมีอันตราย
พื้นทำไมมันดูแตกๆอ่ะ
บ้านเป็นบ้านแบบไหน
เธอ นี่บ้านนี้ไง มันเป็นพื้นมันเป็นแค่ลายหรอ
มันเหมือนเป็นบ้านสำหรับการหาความลับแน่เลยค่ะเรามา
แต่
survey นิดๆหน่อยๆแล้วกัน
แต่มันไม่แตก มืดแล้วว่ะตอนนี้ เออเธอตามฉันมาสิ ตรงนี้อ่ะไอ้ที่สงสัยตรงนี้อะค่ะมีปุ่มเราสามารถกดได้ เฮ้ยเปิดได้
เปิดได้
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
เป็นชั้นล่างค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นห้องสำหรับ
ห้อง
เหมือนเป็นคลินิกรักษาอะไรหรือเปล่า
โอ้น่าจะใช่
หรือว่ามันเป็นโรงพยาบาลเก่าคะ
น่าจะใช่
ใช่เหรอ อยู่ดีๆเราก็มาเจอโรงพยาบาลเก่าๆใช่ไหมคะ
เราสามารถกดตรงนี้แล้วเปลี่ยนได้
เปลี่ยนเป็นอะไรคะ
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเธอดูดิดูกดปุ่มตรงนี้มันเจอกับที่นี่
แม่มันน่าจะมีหลายห้องแน่เลยค่ะ
มันคือห้องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราลองเข้าไปทีละห้องไหมคะ
คือห้องอะไร
มันมีพ่นควันอยู่ข้างนอกด้วยอ่ะเธอ
มันคือห้องอะไร
เดี๋ยวคุณแม่เดินดูก่อนนะคะ
มันมีป้ายอะไรเหนือบน
มันเป็นเหมือนห้องวิทยาศาสตร์อะค่ะ ห้องทดลองวิทยาศาสตร์อะค่ะ
อ๋อ
น่าจะเป็นแบบ เกี่ยวกับพันธุ์พืชอะค่ะหรือไม่ก็ค่ะเอ้ยมีโครงกระดูกด้วยอะค่ะ
ดูดิ มีโครงกระดูกเขาจะปรุงโครงกระดูกด้วยเหรอเนี่ย
ก็น่าจะเป็นห้องเกี่ยวกับการวิจัยอะค่ะ
ซีเลซิบิก้าอยู่ห้องนี้เลยเริ่มกลัว
มันเป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะห้องนี้ มันเป็นโรงพยาบาลเก่าที่ เขาปิดไปแล้วอะค่ะเออพาเราไปด้วยนะคะ
ทางนี้ทางนี้
เราไปผิดทางแล้วค่ะ
แล้วสิมีคำถามค่ะทำไมห้องนี้มันมันมีควันออกมาจังเลย
ใช่มันมีควันค่ะ อ้าวเธอเราเปิดไฟดีไหม มีไฟด้วยอะค่ะ เปิดไฟได้ไหม
มันเปิดอยู่แล้ว
เปิดอยู่แล้วเหรอ
เอ๊ะไอ้ที่กดปุ่มสีแดง เตาผิงตรงนี้เนี่ยกองไฟนี้เปิด
เดี๋ยวเราหาตู้เซฟแล้วก็ออกจากที่นี่ดีกว่านะคะ
เอ้ยมี ปุ่มขาวๆเป็นไฟ
เปิดไฟไว้เลยค่ะเธอ เอ้ยตรงนี้มีปุ่มอะไร
ปุ่มไหนปิดกองไฟหรอ
คะแม่โบ เดินอุ้ย ห้องในห้องนี้เลยค่ะ
ห้องนี้มันมีอะไรความลับมันมีกล้องวงจรเอฟซีเห็นกล้องวงจรปิดตรงนี้ด้วย
ไหนคะ อ๋อเหรอ
เออ
ไม่มีความลับอยู่ในห้องนี้ก็ได้นะคะ
เราสามารถดูกล้องวงจร
เราแค่หาตู้เซฟแล้วก็เราก็เดินออกไปเลยก็ได้ค่ะ ช่วยกันหาคนละทางเลยนะคะ ถ้างั้น
ตรงนี้เราสามารถทะลุซ่อนแอบได้ด้วยอะไรตัวเล็กแล้วก็นั่ง
เราจะเดินไปทางเดียวกับเราหรือว่าแยกกันคะ
แย่
แยกกันเดินเลยนะถ้างั้น
มีสัก ตรงนี้มีชักโครกด้วย
มันเป็นชักโครกเก่าๆนะคะ
จะไม่เอา
ต้องเข้าไปเพราะว่าอาจจะมีความลับซ่อนอยู่
ไม่มีหรอกว่าเราสามารถขึ้นมีบันไดเราสามารถขึ้นหลังคาได้เลย
เฮ้ย มีบันไดด้วยเหรอน้องซี
ขึ้นหลังคาได้ตรงนี้
เราคิดว่าความลับน่าจะอยู่ด้านบนแน่เลยค่ะ
มันมีทางเดินมุม
มันเป็นทางกระโดดด้วยใช่ไหม
เออ เออหล่น
มันสำหรับคนที่กระโดด เดินผ่านได้แล้วก็จะเจอค่ะ
เออ
ซอกนี้ละค่ะ
เราคิดว่าน่าจะไม่มีละมั้ง ดูนะ นี่สิวางไฟให้ดูดิไฟ
ได้ได้ค่ะ วางไว้เยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเผื่อมีเวลาค่ำมืดเราจะได้
เนี่ยมันมีไฟนี้ด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ แสดงว่ามันไม่ติด
เราลองกดดิเผื่อจะ มีอะไรเปิดลึกลับเผื่อจะมีตู้เซฟหรือเปล่า
เอ๊ะ แต่ว่ามันอาจจะอยู่ใต้ ใต้ดินหรือเปล่า
มีต้นนินมัดด้วยว่ากวนมันมัด เธอ
อะไรคะ
อันนี้มันปุ่มอะไรอ่ะอันนี้คือ ไม่กล้ากดเพราะว่าจะเห็นดินไหวอ่ะ
มันคือ ใต้แจ้งเตือน เดินเข้ามาดูก่อนไหม
ไป
อ้าว ปิดไปแล้วเหรอ
<laughs>
เรายังไม่เจอตู้เซฟเลยนะคะ
มันไม่มีตู้เซฟหรอมั้ง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย